สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันนะคะในเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะคะพี่น้องที่รักคะพี่น้องคงจะได้รับพระพรกันมากมายนะคะวันนี้เนี่ยก็มีความสุขมากๆอยู่ในสวนนะคะพี่น้องที่รักคะเมื่อเราเป็นมนุษย์นะคะมักจะมีคำถามอยู่เสมอว่าเราควรจะอธิษฐานหรือเปล่าและการอธิษฐานคืออะไรนะคะพระวจนะบอกกับเราไว้ว่าจงหมั่นเพียรในการอธิษฐานอยู่เสมอนะคะวันนี้เนี่ยดีใจมากๆเลยนะคะที่จะได้มาพูดในเรื่องของการอธิษฐาน พี่น้องที่รักคะเมื่อเราอธิษฐานนั่นก็คือการที่เรา สื่อสารกับพระเจ้านะคะมันเหมือนเช่นเดียวกันกับเราอยู่ในครอบครัวใช่ไหมคะเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่เราคุยกับพี่น้องของเราเราอยู่ที่ทำงานเราก็คุยกับคนที่ทำงานร่วมกับเราลูกน้องของเรานะคะพี่น้องที่รักคะเมื่อเราสื่อสารนั่นก็คือการที่เราพูดคุยมีสัมพันธภาพกับพระเจ้าที่สร้างเรานะคะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วพระเจ้าต้องการสัมพันธภาพที่ดีกับเราคุยกับเรายิ้มแย้มกับเรากอดกับเราสัมผัสเรานะคะนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าการอธิษฐานนะคะในหนังสือพระคัมภีร์บอกกับเราเสมอว่าการอธิษฐานเราสามารถอธิษฐานคือพูดคุยกันในเรื่องราวส่วนตัวของเรารวมทั้งเรื่องราวที่เราจะคุยกับคุณพ่อที่อยู่บนสวรรค์ของเราในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานเผื่อใครต่อใครก็ตามนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะกล่าวนิดนึงนะคะถึงประโยชน์ของการอธิษฐานนะคะเมื่อเราอธิษฐานสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจเราคือสันติสุขค่ะสันติสุขที่เกิดขึ้นมันจะส่งผลไปยังร่างกายของเราฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ดีมากๆก็คือโดปามีนนะคะซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขเป็นฮอร์โมนแห่งความรักนะคะรวมทั้งฮอร์โมนซีโรโทนินก็จะหลั่งออกมามากมายซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้จิตใจเบิกบานสุขภาพที่ดีความดันไม่สูงหัวใจเต้นเป็นจังหวะผิวพรรณจะดีนะคะแล้วก็เราจะมีสุขภาพที่ดียอดเยี่ยมนะคะในขณะเดียวกันนะคะเมื่อเรามีจิตใจที่ดีฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดก็จะต่ำลงมากนั่นก็คือมันจะทำให้สภาพร่างกายดีและดียอดเยี่ยมนั่นเป็นผลที่เกิดขึ้นทันทีเลยนะคะหลังจากที่เราอธิษฐานหรือในระหว่างที่เราอธิษฐาน พี่น้องที่รักคะ ในค่ำคืน วันที่เราจะมีการอธิษฐานกันนะคะของคริสตจักรมหาชนจังหวัดเชียงใหม่นะคะในสัปดาห์ที่จะถึงนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะที่จะมาอธิษฐานร่วมกันเผื่อประเทศไทยเผื่อการระบาดของโรคที่มันจะไม่มีในประเทศไทยเผื่อผู้คนมากมายที่จะเข้ามารับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าของเขานะคะพี่น้องที่รักคะการอธิษฐานจะเป็นสิ่งที่ดีและดียอดเยี่ยมเราจะมีนักรบนักอธิษฐานจำนวนหนึ่งร้อยชีวิตเป็นอย่างน้อยของคริสตจักรมหาชนจังหวัดเชียงใหม่ที่เราจะทะลุเป้าเลยนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องที่รักคะการอธิษฐานจงหมั่นเพียรอยู่เสมอนั่นก็คือคำที่พระเยซูคริสต์เจ้าและอัครทูตต่างๆบอกกับเรานะคะวันนี้เราจะ เป็นหนึ่งในนักรบนักอธิษฐานหนึ่งร้อยชีวิตนะคะของคริสตจักรมหาชนจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วเราก็จะมีสุขภาพที่ดีและดียอดเยี่ยมซึ่งการอธิษฐานดีกว่ายาดีกว่าฮอร์โมนดีกว่าวิตามินใดๆดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมีได้นะคะนั่นก็คือเคล็ดที่ไม่ลับเลยเราจะมาเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยนักรบนักอธิษฐานนั้นนะคะขอให้พระเจ้าเพิ่มพูนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ